วิตกกังวลคิดมากนะคะ บางทีมีอาการย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเดิมๆ ความวิตกกังวลเดิมๆ ความกลัวต่างๆ นานาในชีวิตนะคะ เกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ แล้วเราจะเริ่มหาทางแก้ทางออกให้กับปัญหานี้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับที่นาพูดถึงตลอดนะคะ เราต้องกลับไปเข้าใจต้นเหตุของปัญหาก่อนเสมอก่อนทุกครั้งที่เราจะคิดแก้ปัญหานะคะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือแก้ที่อาการของปัญหานะคะ ทีนี้จะกลับไปแก้ที่ต้นเหตุปัญหาก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ What happened to you นะคะคำถามเดิมที่จะถามเสมอนะคะเคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่อาจจะเกิดแบบเป็นครั้งครั้งหรือเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น มีคนในครอบครัวเสียชีวิตกระทันหันนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเราเนี่ยนะคะ เสียชีวิตกระทันหันแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงที่เราเป็นวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของเกิดโรค มีใครสักคนหนึ่งในครอบครัวหรือหลายคนเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายแรง หรือเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเรื่องของวิกฤตการเงิน ปัญหาการเงิน หรือว่า มีใครสักคนหนึ่งถูกไล่ออกจากงานอะไรพวกนี้นะคะ จะบอกว่าถึงแม้จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราเด็กเราอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เด็กรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้ใหญ่ได้นะคะเขารับรู้ได้ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังมีความเครียดกำลังมีอะไรบางอย่างที่ แบบไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะคะที่อาจจะส่งผลกระทบอะไรบางอย่างต่อครอบครัวของเราอะไรเงี้ยคือบรรยากาศ นะคะถ้าหากว่าพ่อแม่เนี่ยเขาดิวกับปัญหานั้นรับมือกับปัญหานั้นได้ไม่ดีเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อชีวิตประจำวันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะก็จะส่งผลกระทบมาถึงตัวเราในตอนที่เราเป็นเด็กนะคะแล้วเจอกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้เราอาจจะไม่ต้องเป็นต้องเข้าใจปัญหาเหล่านั้นแต่เรารู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ มีบางอย่างที่ไม่โอเคเกิดขึ้น นะคะแล้วเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะส่งผลต่อสมาชิกครอบครัวของเราแล้วก็ทำให้ส่งผลต่ออารมณ์ของเขาที่เขาจะแสดงออกกับเราด้วยถูกไหมคะอย่างถ้าพ่อแม่มัวแต่เครียดเรื่องบางเรื่องหลายๆอย่างเรื่องใหญ่ๆในชีวิตอะค่ะก็ส่งผลต่อการที่เขาจะดูแลเอาใจใส่เราสนใจความรู้สึกของเราหรือว่าเติมเต็มความต้องการต่างๆของเราด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันมีเอฟเฟกต์มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีผลลัพธ์แล้วมันก็ มีเป็นเหมือน domino effect อะค่ะก็คือมันมีผลที่เกิดต่อจากนั้นมาอีกด้วยนะคะก็เรียกว่าเหมือนมีเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์หลักแล้วก็มีเหตุการณ์มันนำไปสู่ผลที่เกิดต่อจากเหตุการณ์หลักอีกส่งผลต่อไปเป็นทอดๆนะคะ อาจจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆตอนที่โตมาก็ได้เช่นถูกนอกใจถูกหักหลัง ถูกเพื่อนเอาเราไปประจานเอาเราไป พูดถึงในทางเสียหายหายถูกเพื่อนเลิกคบอะไรเงี้ยนะคะถูกเพื่อนหักหลังอะไรเงี้ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่เราถูกไล่ออกกระทันหันโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดการสูญเสียหรือทำให้เราตกใจทำให้เราช็อกนะคะกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่ได้เตรียมใจมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดต่อเนื่องอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เป็นแบบ main event ที่ใหญ่ๆแบบที่เล่าไปนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรบางอย่างบรรยากาศของในครอบครัวอาจจะเป็นความ toxic อาจจะเป็นการที่พ่อแม่นี่แหละวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลามีอาการของ anxiety หรืออาจจะมีพ่อแม่ป่วยทั้งกายเป็นโรคร้ายอาจจะป่วยทางจิตด้วยอะไรเงี้ยคือเป็นพวก panic attack anxiety depression อะไรต่างๆเหล่านี้ นะคะ ก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยนะคะ เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเกิดข่าวร้ายเมื่อไหร่ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะมันมีความรู้สึกไม่มั่นคง นะคะมีความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ไว้ใจโลกใบนี้ ไม่ไว้มันไม่ได้ไม่แค่ไม่ไว้ใจชะตากรรมชีวิตของตัวเองอะแต่ว่ามันไม่ไว้ใจโลกใบนี้เลยนะคะนี่คือการตีความของเด็กคือมันจะมีการขยายผลไปถึงเรื่องอื่น นะคะโดยรวมๆเลยนะคะ แบบพ่อแม่จะดูแลเราได้ไหมชีวิตเราจะปลอดภัยหรือเปล่ามันจะเกิดเรื่องร้ายอะไรอีกล่ะนะคะพอคนที่เติบโตมาในบรรยากาศที่เกิดเรื่องร้ายอยู่ตลอดเวลาเกิดความไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะมันก็เหมือนเราคุ้นชินไปแล้วไงคะ มันเหมือนกลายเป็นเรา expect เราคาดหวังว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีข่าวร้ายอีก แล้ววันรุ่งขึ้นก็มีข่าวร้ายอีกคือเราคุ้นชินกับการที่ชีวิตจะมีข่าวร้ายนะคะ แล้วพอเติบโตมาเนี่ยเราโฟกัสแบบนี้เรามีความคิดแบบนี้มันก็จะยิ่งไปทำพฤติกรรมยิ่งไปมีความคิดยิ่งไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะแล้วมันก็ไปทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีอ่ะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ การที่ เรากลับไปทำความเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายบอกไว้ก่อนคือเพราะว่าเราต้องกลับไปเผชิญกับความรู้สึกที่เราเคยกลัวเราเคยแบบเราไม่อยากจะไปนึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้จริงไหมคะเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นตอนเด็กตอนวัยรุ่นหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เป็นผู้ใหญ่มาแล้วแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มัน traumatic อะมันเป็น trauma จะเป็น trauma แบบจริงจังเลยหรือว่าจะเป็นที่เราเรียก small t ก็คือเป็นแบบ small trauma trauma เล็กๆเล็กๆแต่ว่าเกิดขึ้นสะสมกันเยอะๆเนี่ย นะคะ มันก็ไม่ค่อยมีใครที่อยากจะไปดูมันถูกไหมเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีเป็นความทรงจำที่ไม่ดีนะคะแต่ การที่เราเนี่ย ใช้ความกล้าหาญของเราทั้งๆที่เรากลัวนี่แหละนะคะไปเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้นะคะมันจะทำให้เราได้ รู้ว่าวิธีการที่เราจะดีลกับมันแล้วก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยมันคือยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราหลีกหนีหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้เลยนะแล้วเราก็จะวิ่งวนเวียนอยู่กับผลลัพธ์ที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ไม่จบไม่สิ้นตลอดชีวิตจนกว่าเราจะเยียวยาจิตใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจต้นเหตุและเข้าใจแล้วว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นกับเราในชีวิตนะถ้าเราวางมาเป็นเขียนเป็นไทม์ไลน์เลยว่ามันเคยเกิดอีเวนต์อะไรบ้างเราถูกเลี้ยงดูมายังไงเราเติบโตมาในบรรยากาศพ่อแม่เป็นคนยังไงครอบครัวเป็นคนยังไงความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวเป็นยังไงเคยเกิดเหตุการณ์หลักๆอะไรในชีวิตบ้างที่มันกระทบต่อจิตใจของเราส่งผลต่อความคิดความเชื่อที่เรามองผู้คนมองโลกใบนี้แล้วก็มองตัวเองนะคะเพราะว่านั้นมันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวมันเป็น blueprint มันเป็นเหมือนระบบ iOS นะคะเป็น operating system ที่มัน install ไว้ในสมองเราเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เติบโตมาเนี่ยเราก็ยังใช้ iOS เดิมอยู่ยังใช้ operating system เดิมอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าอ๋อโอเค เราไม่ได้อัปเกรด programming ของสมองเราได้ยังใช้ iOS เมื่อตอนวัยเด็กอยู่เลยอะนะคะแล้วมันก็ส่งผลทำให้เราไปสร้างผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะทีนี้อาการวิตกกังวลคิดมากอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกลไกในการที่เราจะปกป้องชีวิตของเราไงถูกไหมเพราะว่าเราเคยเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายเหล่านี้เนี่ยแน่นอนเลยความเป็นมนุษย์เราธรรมชาติเลย เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ป้องกันไม่ให้เหตุร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นอีกนะคะ โดยการที่เราคิดว่าเราจะป้องกันมาได้โดยการย้ำคิดย้ำทำเรื่องพวกนี้โดยการที่คิดเรื่องพวกนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็โดยการสแกนออกไปในโลกใบนี้แล้วก็มองหาซิว่ามันจะมีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นได้อีกบ้าง นะเพื่อนคนนี้จะเลิกคบเราหรือเปล่าเฮ้ยคนนี้ไม่คุยกับเราเขาโกรธเราหรือเปล่านะคะเอ๊ะ เจ้านายช่วงนี้ไม่ค่อยคุยกับเราจะไล่เราออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแบบเราจะโดนไล่ออกเหมือนพ่อเราที่เคยโดนไล่ออกจากงานแล้วทำให้ชีวิตที่ครอบครัวเราลำบากหรือเปล่านะคะหรือว่าแบบเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรในข่าวดูข่าวร้ายดูข่าวลบเยอะๆวนไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการที่จะรู้ข่าวถ้าฉันรู้ข่าวก่อนเนี่ยฉันอาจจะ control ชีวิตฉันได้ฉันอาจจะป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราวิตกกังวลเราคิดมากเราย้ำคิดย้ำทำเนี่ยมันเป็นเหมือน กลไก ตามธรรมชาติของเราที่เราต้องการจะพิทักษ์ตัวเองไม่ให้เราต้องกลับไปเจอเรื่องเลวร้ายอีกนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเราได้จริงๆเนี่ยหรอไหมคะมันไม่ได้ช่วยเราได้จริงๆแต่มันยิ่งทำให้เราแบบป่วยกายป่วยใจนะคะจากการที่เราเป็นคนคิดมากมองโลกในแง่ร้ายวิตกกังวลเครียดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้เนี่ย หลายคนก็ไปมองถึงวิธีการแก้ปัญหาที่อาการของปัญหานะคะก็บอกว่าก็อย่าคิดมากก็แบบพยายามมองอะไรบวกๆก็ ทำอะไรให้ชีวิตมีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้มันคือแก้ที่ปลายเหตุนะคะมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุไม่ได้บอกว่าไม่ควรทำควรทำสิคือการไม่ต้องดูข่าวทีวีการพยายามมองโลกในแง่ดีโดยอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงการฝึกเรื่อง positive thinking นะคะการหาความสุขใส่ชีวิตสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราต้องกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นก็คือการไปเยียวยาบาดแผลทางจิตใจแล้ว trauma เหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มันเก็บไว้ในร่างกายนะคะมันเก็บไว้ในร่างกายใครอยากศึกษาเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมไปอ่าน The Body Keeps the Score เลยค่ะเป็นหนังสือที่ เข้าใจว่าไม่มีภาษาไทยมีแต่ภาษาอังกฤษนะคะ trauma เนี่ยมันถูกเก็บ อยู่ในร่างกายของเรานะคะแล้วร่างกายเนี่ยส่วนที่รับผิดชอบเรื่องการทำงานระบบอัตโนมัติของร่างกายก็คือ subconscious mind นะคะคือจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ เหตุผลที่หัวใจเราเต้นอาหารย่อยได้ระบบการทำงานของร่างกายทำได้โดยที่เราไม่ต้องสั่งเราไม่ต้องคิดนั่นก็คือเพราะว่า subconscious มันอัตโนมัติเลยนะรันร่างกายเราให้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เรา ต้องทำการ healing โดยการปล่อย trauma ออกไปจากร่างกายซึ่งมันก็จะมีวิธีการหลากหลายนะคะใน การออกกำลังกายเรื่องของ somatic body work อะไรเงี้ยนะคะ vagus nerve exercise อะไรพวกเนี้ยพวกนี้ vagus nerve stimulation หรือว่า vagus nerve exercise เนี่ยมันก็คือเป็นการไปกระตุ้นแล้วก็ reset ตัว vagus nerve นะคะซึ่ง vagus nerve มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ autonomic nervous system ซึ่งเป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมเรื่องของ sympathetic nervous system parasympathetic nervous system นะคะซึ่ง เคยพูดถึงในหลายวิดีโอไปแล้วนะว่าแต่ละอันมันคืออะไรนะคะ เราจะเยียวยาตัวเองเนี่ยก็มีส่วนของ body นะคะแล้วก็มีส่วนของการเยียวยาจิตใจด้วยนะซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินที่นะพูดถึงเรื่องของ inner child ในการไปเยียวยาเด็กน้อยที่ยังอยู่กับตัวเราถึงทุกวันนี้เด็กน้อยที่ตอนนั้นต้องเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะเขาก็ยังอยู่กับเราเขาก็ยังเจ็บปวดเขายังกลัวเขายังหวาดระแวงอยู่นั่นคือเหตุผลที่เรายังมีอาการวิตกกังวลคิดมากย้ำคิดย้ำทำเหล่านี้อยู่เครียดอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนอะเรายังไม่ได้จัดการกับมัน นะคะ คือคนส่วนใหญ่อะมักจะเข้าใจว่าเอ้ยเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคะมันจะส่งผลกระทบได้ยังไงมันเกิดมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้โตมาผ่านมา30 40 50 ปีแล้วนะคะ มันไม่สมเหตุผลที่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจต่อชีวิตของเราอยู่นะคะแต่ความจริงแล้ว มันยังส่งอยู่ค่ะนะคะเพราะว่าเด็กน้อยในแต่ละช่วงวัยนั้นที่เคยเจ็บปวดที่เคยเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเขาก็คือยังอยู่ในตัวเรา นะคะแล้วเขาก็ยังเจ็บปวดอยู่จนกว่าเราจะไปเยียวยาเขานะคะซึ่งฟังแบบนี้ใครที่ไม่เคยทำ inner child work อาจจะสับสนนิดนึงฟังดูเป็นนามธรรมฟังดูแบบมันดูหลอนๆมันดูมโนมโนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆจะบอกว่า มันมีกระบวนการวิธีการในการเยียวยาในการบำบัดในการที่จะ กลับไปเจอกับประสบการณ์ตอนนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กคนนั้นสามารถ make peace หรือว่ายอมรับและเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านั้นได้ ได้ร้องไห้ออกมาได้เจ็บปวดกับมันได้ เหมือนกับเอาแผลที่เปิดอยู่แล้วแบบมีหนองอะมาทำความสะอาด นะคะทำความสะอาดแผลแล้วก็ค่อยๆให้แผลเยียวยา ตัวเอง นะนี่คือ inner child work นะ ในขณะที่ถ้าหากว่าเราทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจแล้วก็บอกว่าอุ้ยมันไม่มีผลกระทบกับเราละนั่นก็คือแผลมันยังเปิดอยู่แล้วเราก็เหมือนเอาผ้ามาพันเอาไว้อะแต่แผลมันไม่หายแล้วแผลมันก็มีหนองมันก็สกปรกอะไรเต็มไปหมดแล้วมันก็ไม่มีทางหายได้ ก็เป็นแผลเปิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาพอมีอะไรไปสะกิดก็เจ็บมีอะไรสะกิดก็เจ็บนึกถึงก็ยังเจ็บอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แผลเนี่ยก็ยังส่งผลต่อ ความเจ็บปวดทางกายทางใจของเราอยู่ตลอดเวลาและส่งผลต่อผลลัพธ์ในทุกเรื่องของชีวิตไม่ว่าจะความสำเร็จหน้าที่การงานธุรกิจความสัมพันธ์ต่างๆนะคะเปรียบเปรยแบบนี้คิดว่าทุกคนน่าจะ นึกภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไปทำเรื่อง inner child work การทำเรื่องของ reparenting ก็คือ ในหลายกรณีที่ คุณไม่ได้เติบโตมาในครอบครัว หรือว่ามันเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ไม่พร้อมที่จะให้ความอบอุ่น ความใส่ใจดูแลทำให้คุณรู้สึกคุณดีพอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมีความมั่นคงทางจิตใจอะไรต่างๆเหล่านี้เราต้องกลับไป reparent ตัวเองก็คือกลับไปเป็นพ่อเป็นแม่นะคะที่ดีให้กับตัวเองคือพ่อแม่ที่แบบ ในอุดมคติที่จะให้ความอบอุ่นเรารักเราเข้าใจเรามีความเข้าอกเข้าใจในตัวลูก อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันจะต้องทำไงให้เรามีความมั่นคงทางจิตใจ นั่นก็คือกลับไปมี secure attachment style นะคะสไตล์การผูกพันทางอารมณ์และความรักที่มั่นคงนะคะ ก็คือเราอ่ะจะกลับไปเยียวยาเด็กคนนั้น แล้วก็กลับไป reparent ไปเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับเด็กคนนั้น นะคะเพื่อให้เด็กคนนั้นเยียวยา เพื่อให้เด็กคนนั้นทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านั้นนะคะโดยที่ไม่ได้เข้าใจจากมุมของเด็ก5 ขวบอะแต่เข้าใจจากมุมของเราวันนี้ที่เรามีปัญญาแล้วอะเรารู้ทุกอย่างแล้วอะนะคะ แล้วก็ให้เขาเยียวยาให้เขา แบบ make peace กับความจริง แล้วก็เยียวยาจิตใจแล้วก็ move on ต่อได้
Okay, Nida.
นะ